สวัสดีครับอยู่กับลุงแน็ป เอ็น พี ในช่วงของลุงแน็ปนั่งคำนวณใน อี พี ที่สองนะครับวันนี้ลุงแน็ปจะมานั่งคำนวณรายได้จากเกม Bless Global นะครับว่าตอนนี้นะครับลุงแน็ปได้วันละเท่าไหร่และต้องทำยังไงบ้างนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือว่าเชิญชวนให้ทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดเพียงแต่เป็นการคำนวณรายได้จากเกม Bless Global เท่านั้นนะโอเคครับตอนนี้นะครับ Bless Global หลายๆคนก็คงจะลบทิ้งไปแล้วนะครับรายได้หลักจากเกม Bless Global นะครับก็คงจะมาจากการขุดแร่นะครับแต่การจะมาขุดแร่นะครับเราจะต้องอ่าขึ้นมาขุดแร่นะครับชั้นสี่แล้วก็ชั้นห้านะนะครับท่านหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับปล่อยให้บอทมันขุดไปนะและการที่เราจะแลกเหรียญเบรกได้นะครับเราต้องเติมแพ็คไหนก็ได้นะครับขั้นต่ำนะครับหนึ่งดอลนะมันก็จะขุดได้วันละห้าเหรียญนะครับแต่ตัวนี้ลุงแน็ปไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าลุงแน็ปซื้อมานะครับมันจะขุดได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเลยนะต่อวันนะใครรู้นะครับว่าต้องเติมเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกแน็ปด้วยนะลุงแน็ปก็ลืมไปแล้วนะครับแล้วก็จะต้องมีแร่คอสตัลนะครับ จำนวน ห้าหมื่น นะครับถึงจะสามารถ swap เป็นเหรียญเบคได้นะครับแล้วแต่วันนะครับไป การสร้างเบคเดบางทีก็ หมื่นหกพัน บางทีก็ หมื่นห้าพัน บางทีก็ หมื่นสี่พัน แล้วเมื่อ patch ล่าสุดนะครับที่มันปรับมานะ คือตอนนี้ ถ้าเราไม่เติมการ์ดรายเดือนนะครับมันจะไม่สามารถขุดอัตโนมัติได้แล้วนะครับตรงนี้นะนี่ครับถ้าสมมติเราไม่เติมการ์ดรายเดือนเนี่ยเราจะไม่สามารถกดให้มัน auto ได้กด auto ก็คือเวลามันขุดแร่กล่องนี้เสร็จแล้วมันก็จะวิ่งไปขุดเองนะครับแต่คือเราต้องเติมการ์ดรายเดือนไง การ์ดรายเดือนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเราก็จะสามารถขุด auto ได้นะก็จะประมาณนี้แหละครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราไปคำนวณรายได้กันเนาะ ตอนนี้นะครับราคาเหรียญเบคนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้าห้า นะครับต่อ ยู เอส ดี ที นะครับ หนึ่งเบคนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับเดี๋ยวไปดูราคานะครับว่าหนึ่งเบคนะครับราคากี่บาทนะครับ ตอนนี้นะครับราคาหนึ่งเบคก็ประมาณสามบาทกว่าๆถ้าเราขุดได้ห้าเหรียญต่อวันนะครับ ห้าเหรียญต่อวันเนี่ย จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่ากับวันหนึ่งเนี่ย เราจะขุดได้ประมาณวันละ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ประมาณวันละสิบหกบาท ต่อวันนะครับและถ้าเราเติมการ์ดรายเดือนนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เราก็ลองไปคำนวณดูนะครับนะไปหักล้างกันนะครับวันละสิบหกบาท สิบหกคูณสามสิบเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบนะครับสี่ร้อยแปดสิบ ลบด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็เท่ากับเดือนหนึ่งนะครับ Bless Global นะครับเราจะขุดได้สามร้อยห้าบาท ต่อเดือนนะขึ้นอยู่กับราคาเหรียญด้วยนะครับแล้วคือตอนนี้นะครับลุงแน็ปขุดอยู่สามตัวนะครับสามตัวตัวละห้าเหรียญนะครับก็เท่ากับลุงแน็ปนะครับจะได้วันละสิบห้าเบกสิบห้าเบกก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สอง ยู เอส ดี ที นะครับ หนึ่งจุดสี่สอง ยู เอส ดี ที นะครับประมาณวันละประมาณ สี่สิบเก้าจุดสองแปด บาทนะครับ ตีไปง่ายครับวันละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเดือนหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ห้าสิบบาทคูณสามสิบนะครับเดือนหนึ่งพันห้าร้อย พันห้าร้อย ลุงแน็ปเติมไปสามตัวนะครับตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสาม ห้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยคูณลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับเดือนหนึ่งนะครับลุงแน็ปก็จะได้ประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับถ้าใครคิดจะเล่นนะครับก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับแล้วก็ต้องคำนวณด้วยนะครับว่ามันคุ้ม ต่อหนึ่งเดือนหรือเปล่านะครับขุดหลายๆตัวมันก็พอได้อยู่นะครับแต่ถ้าขุดสองตัวสามตัวนะครับมันก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าแบบคอมเราเปิดได้หลายจออย่างเงี้ย Bless Global ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ สามารถปล่อยทิ้งได้นะแต่ถ้าเราไม่เกินไม่เติมการรายเดือนนะครับก็คือเวลา มันขุดแร่หมดกองเนี่ยเราก็ต้องวิ่งไปหาเองนะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายได้ต่อวันนะครับจากเกม Bless Global นะตอนนี้นะก็ลองไปคิดคำนวณกันให้ดีนะครับว่าจะเล่นต่อหรือจะไปหาเกมอื่นที่ดีกว่านะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ลุงแน็ปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันในการคำนวณรายได้จากเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ลุงแน็ปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย